วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม จัดประชุมสัญจร ผอ.เขต พบเพื่อนครู กลุ่มโรงเรียนเมืองสามอ่าง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำโดย นายภมร หลอดแพง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม ได้ให้การบรรยายพิเศษในหัวข้อ ทิศทางและพลวัตการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติถึงครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ และพัฒนาศักยภาพของครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับนโยบายการศึกษา สร้างความสุขในการเรียนรู้ สามารถทุ่มเทเวลาและพลังงานไปสู่การพัฒนาการเรียนการสอนได้อย่างเต็มที่ สร้างสมดุลระหว่างการเรียนรู้และชีวิตประจำวัน ณ หอประชุมโรงเรียนห้วยผึ้งพิทยา